เออดูดิมันไปหมดเลย
เขาเรียกว่านี่
ดูมันไปหมดเลยมันเลยลมแรงอื้ออื้ออื้อ
โอ้ลูกแห
วันนี้จับจิ้งหรีดจินตรานะคะร้อยกิโลขึ้นนะคะวันนี้ เอ๊ะเอ๊ะ
ก็น่าที่จะ
ช่วยเขาวันนี้ฮะช่วยเขาจับจิ้งหรีดวะ จ้า
ไอ้นู่นลูกดิ้นได้สิมา
ที่เตาเตาที่เตาเตา ลังเล่นเลย
มันถ่ายคลิปก่อนน่าจะอีกประมาณสี่นาทีถึงจะได้ยก
บ่ต้องดอกยกโลดแม่อีซีไม่ได้ไปหน้าห้างเหรอเมื่อคืน
ยังจู
เนี่ย
เยอะระดับนี้
เขาเลิกกี่โมง
ถ้ามันท้ายทุกคนไอ้เมื่อยเมื่อยล่ะ ถ้าแต่งตู้เซ็กซี่นะ
นะ
อีด่าไปเหรอเมีย
โอ้ยปลอก
เนา เอวใส่ลอยเอวลอยนู้ใส่เดียว
เอาแฮะ กินใส่สายเดียว
โอ้กินเต้าวิ่ง
ไว้ปะแน่
โอ้กินเต้าวิ่งเต้
กินเปียกเอาได้เรียกเรา
มันไปกับใครอ่ะ
เอามันแพ้รู้ไหมมึง
เอ้โทรศัพท์อยู่ในเรานะ
ไม่ ย
คนเล็กแน่นะเต้าเต้
ว้า ของนี่นะเวทนาตนาเวนได้ไอ้เต้
บอก
ไอ้เก็บทุกช็อตทุกสถานการณ์
ฮะ
บางช็อต
เวโมเลยดูเต้าเต้
มีเตาตีด
ไปกับใครวะ
หรือเจ้า
บางช็อต ก็หมด
โอ้ระวัง
อามี
เว้นอะไรมันคือว่าข่อยย่างได้นี่ บอลเราเด้ มันคือว่าข่อยย่างน่ะมันย่างไปตาม
ลูกที่ดินลูก
โอ้ยเสียตาย
ก็คิดนี่มันเศร้ามัน ไอ้ที่เยอ้วน
โอ้ยจิ้งหรีดคืออ้วนแท้วะ
มันเศร้าหมดหน่อย
โอ้ยคนมันสวยเขาเลี้ยงจิ้งหรีดก็ได้สวยอย่างนี้แหละคนมันสวย อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเยตา ต้มจิ้งหรีดก่อน
คนที่บ้านไม่เสียไอ้เรื่องไอ้รู้ยศได้ขึ้นนี่
ต้องพี่อ้วนนี่นะบ้านรอกเต้
เฮ้น้อง น้องยายอ้วนพี่ได้นะ
เลือดโทษนี่ลูกโทษนี่นี่
เอ้ยอันกรอกเฮ้ย
เราเลย
เออเราพี่ไอ้อ้วน
นี่ อีหนูเขาเย็นลืมอุ่นโน้ตักไว้ เขาหุงตอนเย็นผมพี่อ้อนนะอมสิได้นี่
ได้ถึง
ไป ไปรอลงมือ คุณไปเอาเขาเย็นเอาเขาห่อในคุณหนู เกิดไม่เงียบเปรยอยู่เอาอยู่ลูก
แต่เอียดเขาที่เธอ
อันข้านึงเรื่องปุญญาไอ้ก็เกรงใจ
ลูกเฮ้ย
ก็เรียกเสดอ ก็ไว้ไหนเยี่ยวเลยโต๊ะ
อืม
พอก็ต้มพังอันนี้อีกไหมวะ ต้มพังน้ำแข็ง
ต้มน้ำแข็งก็เลยแล้วจำ
เออเขาเหนียว
เออ
ใช่เออเรากินไปชุบแล้วทำไม่ได้
บางครั้งไอ้หน่อย เออทำเอา ไอ้บ้านไอ้ห้องเรื่องไอ้ไอ้ยืนเธอทำไมบ้านไอ้ที่เราที่ถ่ายกัน
ไล่ไปไอ้เจ๊นะโดนแล้วไก่ เรื่องรอบ
เอากี่หม้อสามหม้อเนาะ
สองหม้อพอ
สามหม้อสองไม่หมด
สองที่ไหนจ้า
เออสามหม้อแหละสี่สิบ
ก็ลูกก็ติดนะ
สันดานี่สันกบานเตอร์ จะเอา
ไปถ่ายให้เนาะ
รอบนี้จุกจุกจุกแล้วเด้อ
สันจันดัก
บอบอได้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 
ไปไหนเอามา
ไป
มา
เนี่ย หนักหนักโอ้บางทีมันหนักยกทีเนี่ยเนาะ เราเคลียร์ไอ้อากีว่ารับรักกี่เจ้าสิ
เออมาพักกาแฟ
แม่ตกกรอจิกีตีดับปีเนี่ยนะ
เราเลยจะหน่อย ยายอ้วนบ้านบอกลองทางยืนเตอะมึง
บาเกียที่เต้นมากรอบมุมกรอบ
นั่งคุยมือหลง
ยายอ้วน ความกันจกทางแท้หรอ
จบของเมีย
เออ
หามาอีกด้วยใจ
ไปไหนครับน้อง
น่าเอา นั่นแหละอันนี้
อ้วน
โอ้ยให้มันจะรอยเตี้ยยาวอยู่มันพัดเตี้ยลงเตี้ยที่ที่ปลวกที่ไอ้น่ะ
นี่เลย
ไปเลย
เอ๊ะ
โอ้ ย อม
เอาโว้ยอะไร
จับมือ
ตึ๊กเตะของมือมุกเนี่ย เนี่ยอะไร มาเอาเองเนี่ยให้มันได้สามหม้อ
อยู่เอาเวียมัด มันจะรีนะจะปิดฟ้าเลย
โอ้ยจึงแบบที่ผมพุดยาย คุ้มมิดคุ้มมิด บ้านในห้าสิบกิโล
อยู่ตรงทั้งหมดเลย
ผมลัง
อ้วน
อาจารย์จึงที่อันเจ้า
กี่เถย
ทาง แบ่งก็ทางรักที่ไอ้
หักไม่รวยกิโลก็ทั้งดักให้บอกไม่รวยกิโล
เออ
อันกา
โอ้
แม่กินข้าวหรือเปล่า
ตับไปเดี๋ยวเจ๊ก็เอา
นายยายไปเนี่ยเฮ้ยยาย
โอ้ยปวดตาเฮ้ยยังไง
เจ้าไอ้เจ้าไอ้
อี บอกว่าเหงื่อเหงื่อเฮ้ย
แม่ไม่ติดจอเวียเวีย
พวกเรื่องยังไงเจ้ากูบอกออกมาใส่แดดที่
ใส่เจ๊ง้างเธออะไรผม
อ๋อกระต้อยนะตุ้งจอเฮ้ย
มันทำไมนะ
ป้าเองไง
เรื่องต้องทุกไงเองเธอเนื้อ เนื้อก็ทุกเนื้อก็ก็ยังเนื้อก็เนื้อเนื้อเนื้อทุกทุก
ไอ้ยังน้องเต็กเต็กใบบุญเครือบนี่ยังก็ยังมาตุกที่เชี่ยกันอยู่ยังมัดกันอยู่เลย ปีปีใจมุยปียังตากแดด นี่ก็ปลุกจะใจเอาก็ยุกจะใจเกรกเกรกยังมาตุกลูก
ทุกเนื้อลงคือมาไง
ฮะ
คนคนไอ้แก้
ที่ไว้นะเจ้า
ก็ก็ก็ทุกนี่บางครั้งเราทุกเรา เราเส้นเหงา อาจจะเรื่องยึดหนา โอ้โหยังบางเอ้ยยังเรื่องไอ้แก้เรื่อง
เอ้าก็พ่อพี่น้องมันจะเอ่ยสีสมบูรณ์
จึงเร็ดกินเวลล่างเวียมันล่างจึงเร็ดยายอ้วนตามจึงเร็ดยายอ้วนนะล่างปิ้งทาตินบานคือเออ อันนี้จึงเร็ดอะไรอะไรวะขี้เกียจเหลิง
เมื่อวัดปู
ยังจะ ยังจะมายังจะเลิกเลย
เออเมีย ตำรวจชัวงัว
ก็รู้ว่ามันยกยกว่า
พยายามรวยอาหาร
ไปสู้ เลย ข้าวข้าวตุ๊กอยู่แล้วก็อันกุ้งข้าว
นาบอกกันตัดตรงนี้นะ
โอ้ไม่สู้
ที่ปูลงไปบุญไงของเงือบไป
จริงอันใหญ่
เลยว่าว่าเงาเออต่างข้าตุ๊กอยู่คงจึงก็ไอ้หวังเลย
กินอยู่ตบล่างขึ้นเล็กเล็ก ดังนั่งเลี้ยงดังนั่งเลี้ยง ไอ้เจ็บคนนี้อุ่นนะ บางคนเบียดกัน รวยห้ามรวยหก
กิน
โอ้ยอมมาปีกร่อง
เอาหัวหันปีกรองบ้านลักเซ่สับ
จิรัดยายอ้วนนังจิรัดยืงได้เคลียร์มือหนูพยายามเลิง กระโดดเลิงกระโดดเลิงไอ้กรมคนตรงก็ตะจู
ไอ้หนุ่ยใหญ่คนเป็นตองตัวน่ะ
โอ้ข้างยิ่งนะ รีรีแล้วก็ปักกระเป๋เลยดิ ยิงเบิกไอ้หมูข้าง
แล้วตู้เย็นแช่เลยต้องตุกจำวันที่ห้าเยอะเต้า
ไอ้ ไอ้โอกาสตู้เช็คเข่ง
เจ้ามันโตคนเล็กไว้วันที่ห้าเยอะเต้า
ใส่รองเท้าหน่อย รองเท้าไป
วันนี้ก็วันวิสาขบูชานามุนในเจอตัวเวียนเทียน
มือเวียนเทียนเข้ามาอยากจะชอบ
เราที่ไปบ้านนี่ก็ตามเนาะ เนาะอันนี้จริง
เราบอกว่าเจ๊งเราอยากจะ
โอ้
เนี่ยออกจากตึกก็มาแต่พุ่นอันนี้ก็ไปแต่ที่
ไม่มีปัญหา
ไปรบกันอยู่ไหนอยู่
ไม่รู้จะจับสลากกินแล้ว
ยังพยายามควบคุม
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน เดือดเดือด
เนาะ
เธอเรียกว่าสดายเวีย งาพม่ามาแล้วพม่ามารอบสุดท้ายแล้ว
จูจินจ้างพามา
อืมรอบสุดท้ายแล้วจะได้กลับเมืองเมืองนอกแล้วพม่าจะได้กลับเมืองนอกแล้ว อืมค่ะสุดยอดจินตรา จิ้งหรีดนี่ท้องมันเจ้าของเลยเจ้าของท้องจิ้งหรีดมันก็เลยท้อง
ท้องตามเจ้าของ
โอ้โห
เต็มที่เลยขายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วยินตีไป เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
นั่งกับพี่ไบร์ทไบร์ทจะแกะไข่ให้กิน
โอ้ยหนอตุกกะตีเนาะ
ตุกะไอ้ทมอะไร ทมเจียงตัวผู้ ตุกกะไอ้ทมเลยทมเจียงตัวผู้
คนยายอ้วนบอกขนาดนี้เนาะ
โอ้ ตุกกะ
นี่คนยายอ้วนบอกขนาดนี้
โอ้ก็เขาให้กินบักอื้อสองมือมันก็เกินนะนี่ละเนาะ
กระเด้าไอ้เจี๊ยบเลย
แม่หนูจะขาดทุนนะคะ
โอ้หนูหนูถังน้ำแข็งไม่หนักหนู มันอยู่ที่คนจับได้นี่
ตาอ้วนยายอ้วนเอาเยื่องเหรอ
เด้อหนูเด้อบายเด้อ ไปดูไอ้ติ๊บเลย
โต๊ะ กับแกดีเนาะ
มันบางจิ้งหรีดมันบาง จะให้มันตัวเล็กๆมันก็เป็นไปไม่ได้มันบาง
ไม่ได้จะเป็นบาง
แต่พูดถึงเลี้ยงแบบนี้มันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเนาะ
เจ้าของเด้อสีบายอยู่เจ้าของเด้อ
เมื่อกี้ผมขับเกิดว่าตาอ้วนที่บายที่จำนำที่ผมขับลัง
บอกตาตาอ้วนไง
บ้านที่เก็ตได้นะเราเตี้ยหิ้ง
เอ้ยบ้านเอ้ย
เนี่ยไอ้ละพ้น
บ้านเอ้ย
เคผู้หญิงเคผู้หญิงไหนจำบ้านไหนเคทางกรอบมาขึ้นเจ้าหน้าไหน
นี่เมียน
หน้าช่วงหนูช่วงกระโดดเจียนเจียมกระโนบหนู
<laughs> เฮ้ยนี่ตรุงกี่ไอ้อ้วนมาทาบานขนาดนี้นะโอ้
มันไม่มีบานเลยขนาดนี้หรอกมันแน่นมันก็ไม่ใช่แบบนี้
ตอนแรกๆของมันบ่ขึ้นเลยยังวะ
หน้าเต้น
นี่โอ้
อันนี้ตัวผู้มัน
จริงไหมเนี่ยนี่นี่
อุ้ย
เออ
ตัวกลางมันเนี่ยตัวกลางมันก็ใหญ่เท่าตัวผู้เลย
ตัวใหญ่ยังวะ
ว่าปูเขาไป
ติดติดสอง
ใจกันใจกันเลย
ตังบ้านเออได้ปังอ่ะนะตังบ้านเออได้ตังอ่ะนะได้ได้
ได้สี่
ตังบ้านเออได้ฟัง
โอ้จะ
ตังนั้นเออใบปัง
เออ
งานเออได้ดัง มาทำไมน้องไบร์ททำไมไม่อยู่โน่นน้องไบร์ทสักคืนหนึ่ง
พี่ต้นเรื่องไหม
เตะมันเปรี้ยมเตะ